ไม่รู้หลายคนสังเกตหรือเปล่าว่าคลิปที่แล้วเราพูดแปลกๆอ่ะ คือเราเพิ่งไปดัดฟันมา วันนี้เราเลยจะขอพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำฟันที่ประเทศอังกฤษหน่อยละกัน มาฟังกันเลยค่ะ <laughs> ประเด็นคือเราคิดได้จากครั้งที่แล้วว่าเออเราควรมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำฟันที่ประเทศอังกฤษกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ คือหลายคนก็รู้นะคะว่าการที่จะมาหาหมอตรวจอะไรต่างๆที่ประเทศอังกฤษเนี่ยคือมันฟรี มัน include อยู่ในสวัสดิการของรัฐเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องจ่ายตังค์ แต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องจ่ายตังค์ ซึ่งก็คือการทำฟัน การทำฟันอ่ะมีหลายเลเวลเนาะ ก็มีตั้งแต่แบบว่าขูดหินปูน อุดฟัน ทำรากเทียมไปจนถึงดัดฟัน ทำฟันขาวอะไรเงี้ย มันก็จะมีเลเวลว่าแบบมันดูเป็นความงามแค่ไหน หรือมันดูเป็นแบบแค่ความจำเป็น NHS เนี่ยเขาก็จะ provide ราคาการทำฟันเนี่ยขั้นพื้นฐานให้กับเรา ในคลินิกที่เป็นของ NHS เองเนี่ย มันก็จะมีอยู่ทั่วไปหาได้ง่ายดาย เขาก็จะ provide service อย่างเช่นขูดหินปูน อุดฟัน ทำรากเทียมอะไรต่างๆ แต่เขาก็จะไม่ได้ provide ทำฟันขาวหรือทำอะไรที่มันดู extra ขึ้นไปนะ หลักๆ service เขาเนี่ยก็จะมี สาม band ด้วยกัน สำหรับ band หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการ check up ฟัน ทำอะไรที่เป็นพื้นฐาน เขาเรียกว่า examination ก็จะมี เอ็กซเรย์อะไรต่างๆ นานา อันเนี้ยเป็นขั้นพื้นฐาน band หนึ่งก็จะถูกสุด ส่วน band ที่สองเนี่ยก็คือแพงขึ้นประมาณนะ หกสิบห้า ปอนด์ เป็น service สำหรับงานที่ยากขึ้นกว่า band หนึ่งงานเกี่ยวกับทำรากฟันอะไรต่างๆ แล้วก็มี band สามที่คือแพงสุด อันนี้ก็คือเป็นงาน advance ไปเลยมา สองร้อย กว่าปอนด์ โอเค หลักๆเนี่ยของ NHS เนี่ยก็จะมีแค่ สาม ราคา ถ้าคุณจะทำ whitening ทำดัดฟันหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ include เอาง่ายๆคุณจินตนาการว่า NHS เนี่ยมันเอาไว้สำหรับจำเป็นมากพอที่จะต้องทำมันไม่ได้เพื่อความงามอะคุณก็มี choice นะ สมมติว่าคุณอยากจะไปทำ private dental clinic ราคาเนี่ยมันก็จะแพงกว่า เป็นต้นนะ สมมติว่าราคา ยี่สิบสามอะ band หนึ่งเนี่ย พอไปทำที่ private อะคุณจะอาจจะจ่ายแบบ สี่สิบ หรือว่า หกสิบ ส่วนตัวนะ เคยไปทำทั้งของ NHS แล้วก็เคยไปทำทั้งของ private นะ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างมาก สมมติว่าถ้าคุณทำงานที่หลายออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะมี insurance เกี่ยวกับทำฟันให้เป็น benefit ให้กับพนักงาน ถ้าสมมติว่าคุณมี benefit นั้นเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้ ก็แล้วแต่เลเวลของ insurance ว่าคุณเข้าร่วม scheme ไหนอะไรเงี้ยนะ มันก็detail ไปอีกอะแต่ว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมออฟฟิศหลายออฟฟิศเขาถึง provide ทำฟันให้ ก็เพราะว่ามันไม่ include ใน NHS นั่นเอง อย่างที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกนะคะ ก็คือว่าเราเพิ่งไปดัดฟันมา ประเด็นเนี่ยก็คือว่าไอการดัดฟันเนี่ยมันเป็นเรื่องของความงามล้วนๆ ไม่มีอะไร cover เลย scheme ที่ออฟฟิศเองก็ไม่ cover เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จ่ายเองหมด ถ้าพูดถึงเรื่องดัดฟันเนี่ยคร่าวๆอ่ะ เดี๋ยวนี้หลายคนก็จะเคยชินกับการดัดฟันแบบใสแบบนี้เนาะ คงก็เคยได้ยินแบบ Invisalign อะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นยี่ห้อดัง แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เลือกสิ่งนั้น คือเราแบบไปกับอีกยี่ห้อหนึ่งนะ เราอาจจะไม่พูดเพราะเราไม่ได้จะโฆษณาให้เขา การดัดฟันเนี่ยมันก็ ในในสมัยก่อนนะก็อาจจะคุ้นคุ้นเคยกับการที่เราแบบไอ้ฟันเหล็กอะที่เป็นแบบ train track อะคุณยิ้มออกมาคุณก็เห็นเลยว่าแบบคุณดัดฟันอะไรเงี้ย สมัยนี้เขาก็จะแบบไม่ได้ดัดแบบนั้นกันแล้วอะไรเงี้ย ค่ะ คลิปนี้เนี่ยน่าจะสั้นๆเลยนะคะ ก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการทำฟันในประเทศอังกฤษ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาถามกันได้มาพูดคุยกันได้ หรือว่าใครมีประสบการณ์ไปหาหมอ เอ่อทำฟันร้านนู้นร้านนี้อะไรเงี้ยก็มาพูดคุยกันได้ สอบถามได้นะคะว่าร้านไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็พอมีประสบการณ์อยู่บ้าง ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝาก subscribe แล้วก็ฝากแชร์ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย